องค์กรยุคใหม่สร้างเด็กไทยสู่สากล ชาวน้ำเงินแดง โรงเรียนบ้านสะสแก ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในโอกาสต้อนรับ ดร.ผู้เพชร บุญดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะสแก โรงเรียนบ้านสะสแก ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 บ้านสะสแก ตำบลบุกสัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้เปิดทำการสอนด้วยอาคารชั่วคราวเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2499 โดยมีนายหมึก แววกระโทก เป็นครูใหญ่ โดยเปิดทำการสอน 1 ชั้น มีนักเรียนทั้งสิ้น 88 คน ปัจจุบันทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 227 คน มีบุคลากรครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน 19 คน เขตพื้นที่ให้บริการการศึกษา โรงเรียนบ้านสะสแกรับผิดชอบจัดการศึกษาในพื้นที่เขตบริการ 5 หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่บ้านสะสแก หมู่ที่ 4 ตำบลบุกสัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ หมู่บ้านถนนถั่ว หมู่ที่ 5 ตำบลบุกสัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ หมู่บ้านหนองโบด หมู่ที่ 10 ตำบลบุกสัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ หมู่บ้านสามัคคีพัฒนา หมู่ที่ 4 ตำบลไทยเจริญ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านโนนสะอาด หมู่ที่ 7 ตำบลไทยเจริญ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา จากนี้ไปจะขอนำเรียนประวัติผู้อำนวยการดร.ผู้เพชร บุญดี ประวัติส่วนตัว ผู้อำนวยการดร.ผู้เพชร บุญดี เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 ปัจจุบันอายุ 50 ปี เป็นบุตรของคุณพ่อเต็ม คุณแม่เย็น เย็นเพชร เป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 6 คน ภูมิลำเนา เกิดที่บ้านหนองมัน อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติทางด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากสถาบันศาสนศาสตร์ คริสตจักรของพระเจ้าแห่งประเทศไทย จบการศึกษาระดับปริญญาเอก ศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติด้านครอบครัว ท่านสมรสกับท่านผอ.ดร.บุญเชิด บุญดี ตำแหน่งผู้อำนวยการศิษยาภิบาลคริสตจักรความหวังบุรีรัมย์ ท่านเป็นคณาจารย์ประจำสถาบันศาสนศาสตร์ คริสตจักรของพระเจ้าแห่งประเทศไทย ท่านเป็นคณาจารย์พิเศษ สอนระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ ดำรงตำแหน่งครูอาจารย์1ระดับ3ที่โรงเรียนบ้านสามค่าอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองบุญนาคอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลหนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะซางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 จากประวัติและผลงานที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสะสแกมีความเชื่อมั่นและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้อำนวยการผู้เพชรบุญดีจะพัฒนาโรงเรียนบ้านสะสแกให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป คณะครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านสะสแกทุกท่านขอกล่าวยินดีต้อนรับท่านผอ.ผู้เพชรบุญดี และขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ